หนังเรื่องเสือภูพานนะครับที่สร้างโดยคุณวิทูล เชาวประดิษฐ์กำกับการแสดงโดยคุณสุวิชามีแสงเงินนั้น มาดูฉากที่รู้นะครับดูแล้วดูออกว่าถ่ายทำที่ใดก็คือที่ ฉากนี้แหละครับถ่ายทำที่ผ่าไทร็อค จังหวัดสระบุรี ทำไมบอกรู้นะครับก็คือดูทรงนะครับดูสถานที่แล้วก็ เป็นที่อื่นไม่ได้นะครับก็คือผ่าไทร็อคแต่ว่าหนังไม่ได้ถ่าย ที่ผ่าไทร็อคทั้งเรื่องนะครับ เวลาฉากที่เกี่ยวข้องกับผ่าไทร็อคเวลาเจาะยิงกันนะครับยิงกัน เป็นคู่ๆนั้นถ่ายทำที่อื่นนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะคัดเอาภาพที่เป็นผ่าไทร็อคนะครับจากหนังเรื่องเสือภูพานนะครับซึ่ง หนังเรื่องนี้ถ่ายทำในปี 2528 นะครับแล้วก็เข้าฉายเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2529 ที่โรงหนังโคลิเซียม OA บางแครามา EMI นะครับ เอาคัดมาให้ดูนะครับเพราะไม่แน่ใจนะครับว่า ถ้าใหม่กว่านี้อีกนะครับคือหลังจากปี 2529 แล้วจะมีหนังเรื่องไหนไปใช้พื้นที่ผ่าไทร็อคที่จังหวัดสระบุรีถ่ายทำอีกหรือไม่นะครับส่วนฉากอื่นๆที่เราเห็นในหนังเรื่องนี้นั้น หนังไม่ได้บอกเลยนะครับว่าถ่ายทำที่ใดบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นปี 2529 แล้ว ผู้สื่อข่าวที่ตามไปทำข่าวบันเทิง ก็จะไม่ค่อยมีนะครับก็จะเป็นข่าวแจกอย่างเดียวฉะนั้นหนังนี้ถ้าไม่บอกว่าถ่ายทำที่ใด ก็จะไม่รู้เลยนะครับว่าหนังถ่ายทำที่ใด แต่เฉพาะ ตรงฉากนี้แหละครับตรงผ่าไทร็อคนี่มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวผานะครับแล้วก็ ตากล้องทุกคนที่ไปถ่ายหนังก็จะต้องรู้นะครับว่า จะถ่ายมุมใดให้ภาพออกมาแล้วดูสวยนะครับนี่ขนาดหนังเป็น35 มม.จอกว้างนะครับแต่ว่าพอเป็นวิดีโอเทป เขาจะซูมตัดด้านข้างออกก็จะอยู่แค่ตรงกลางคุณนรีรัตน์ มูลศิรินะครับนางเอกของเรื่องนะครับพระเอกจะเป็นคุณสรพงษ์ชาตรีคุณกรุงศรีวิไล แล้วก็คุณไพรมาอีกคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในหนัง ก็จะมีเกี่ยวข้องกับผ่าไทร็อคที่คัดออกมานะครับสั้นๆ นะครับให้ดูประมาณสัก 5-6 นาทีนะครับในคุณรณฤทธิชัย นะครับนี่ครับเดินออกมา ในเรื่องเขาจะทำว่าในผานี่มีถ้ำอยู่ด้วยแต่ว่าถ้ำนั้นไปถ่ายที่อื่นนะครับ แต่ว่ายังดูไม่ออกนะครับว่าเป็นถ้ำที่ใด สำหรับเรื่องเสือภูพานนั้นก็คือต้นเรื่องจริงๆก็คือ ภูพานจังหวัดสกลนครนะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้ไปไม่ถึงสกลนะครับถ่ายอยู่แถวสระบุรีเข้าใจว่าสระบุรีเกือบทั้งเรื่องฉากที่เดินคุยกันในสวนนี่ก็คล้ายๆสวนพฤกษศาสตร์นะครับ แต่ว่ายังไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าบางฉากนั้นสั้นเกินไปดูยากนะครับ แล้วก็ บ้านเรือนผู้คนก็จะเหมือนอยู่ในรีสอร์ทนะครับถ่ายทำ ในรีสอร์ทก็ยังดูไม่ออกนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกว่าที่ใด เอาเป็นสถานที่สำคัญนะครับที่เดียวที่นี้แหละครับ ที่ หลายคนพูดถึงนะครับ สระบุรี ถ้าเป็นหน้าผาก็มีที่เดียวแล้วครับที่ผาไทร็อกที่ หนังนิยมไปถ่ายทำวันนี้ผมก็เลยตัดเอา เป็นภาพของผาไทร็อกนะครับ ที่เห็นทั้งมุมแคบนะครับแล้วก็มุมกว้างนี่ครับสรพงษ์ชาตรียิงนะครับ เดี๋ยวบางคนบอกว่าทำไมยิงกันเยอะจัง <laughs> ก็ตัดเป็นออกแนวบู๊จะยิงกันนะครับคุยกันนี่มายืนคุยกันเนี่ยไม่ใช่หนังรักนะครับหนังเรื่องเสือภูพานนี่ต้องยิงกันอย่างนี้แหละครับนี่ครับสมัยก่อน ปี29นี่มันจะหมดยุคหนังแบบนี้แล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่ปี28มานี่ หนังไทยวัยรุ่นนี่ตีตลาดเยอะ สายหนังต่างจังหวัดนี่ยังพอมีนะครับแต่ว่าพอหมดรุ่นของสายหนังที่เป็นรุ่นผู้ใหญ่นะครับสายหนังรุ่นเด็กๆก็จะซื้อแต่หนังที่เป็นหนังไทยวัยรุ่นเอาไปฉายนะครับหนังแนวนี้ก็จะ หมดยุคไปนะครับ บางคนไม่เคยดูเลยนะครับแบบนี้นะครับ พอมาเจอหนังที่ผู้กำกับรุ่นใหม่เขาทำออกเป็นแนว เสือๆนะครับออกเป็นแนวยิงกันอย่างนี้ดูแล้วบอกชอบนะครับแต่จริงๆแล้ว ในสมัยก่อนนั้นถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ตั้งแต่ยุคที่มีหนังฉาย แล้วก็หลงเหลือเป็นฟิล์มมาฉายให้ดูนี่ถ้าเราดูมาเรื่อยๆเราจะรู้ว่าหนังมันมีวิวัฒนาการของมันนะครับที่ พัฒนาตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับสอดแทรกกับเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับต้องดูปีพ.ศ.ที่ฉายนะครับ นี่คุณกรุงศรีวิไลนะครับ นี่ บางคนบอกว่าใส่ไอ้โม่งขนาดนี้จำไม่ได้ว่าเป็นคุณนรีรัตน์ <laughs> หนังนะครับจริงๆเขาก็ต้องปิดแต่ว่า คุณนรีรัตน์ในเรื่องนี้เขาจะให้เป็นคู่รักของสรพงษ์มาตั้งแต่ตอนต้นแต่ว่า ยึดไปคนละแนวทางคุณนรีรัตน์นี่ไปแนวทางที่ เป็นภัยกับบ้านเมืองแต่ว่าตอนหลังนี่กลับใจนะครับ สรพงษ์รู้นะครับว่าคุณนรีรัตน์เป็นสาย ทิ้งทีนี้ก็ ถอดหมวกไอ้โม่งออกซะ <laughs> ทำเป็นเหมือนเมื่อกี้จำไม่ได้ตอนนี้จำได้จริงๆจำได้ตั้งแต่ตอนต้น สำหรับเรื่องเสือภูพานนะครับที่ถ่ายทำที่ผาไทร็อกจบที่ผาไทร็อกในลักษณะแบบนี้ก็จะมีฉากอยู่ที่เกี่ยวข้องแค่นี้แหละครับวันนี้ตัดมาฝากสั้นๆนะครับขอบคุณครับ